มาแล้ว อย่าลืมนะตีหนึ่งมาแรงพี่น้องไปเบิ่งไปกดไลค์กดแชร์แล้วเนาะคนสิแชร์หลายๆเทื่อเลยเถอะเบิ่ง
มึงกล้าบ่เท่านั้นล่ะ
หนูใส่หลายเลย
สัญญาต้องเป็นสัญญานะ
เออ
ถ้าติดมาหนึ่งมาแรง
เออ
กูเฮ็ดให้มึงเลยข้างหนึ่ง
อ้า
มึงกล้าเฮ็ดบ่
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดนมข้างหนึ่งก่อน
ก็สิแซ่แล้วก็สิออกมาได้
เพลงต่อไป ติดหนึ่งมาแรงเฮ็ดอีกข้างหนึ่ง
อีกจักปียังสิออกเพลงต่อไป
ก็ จนกว่า
แต่ว่า
ชีวิตจะหาใหม่แหละมึงก็เอาข้างเดียวไปก่อน
พี่นะ ก่อนสิพี่นะเฮ็ดเพลงมันอยู่หม่อมมาบ่พี่นะ
มันสิเป็นจังได๋
เฮ็ดนมข้างเดียวอาจารย์บาจะอยู่นำมันบ่
อยู่ตัวโอ้เนาะ
บ่มีนมข้างเดียวนี่แหม
อยู่ตัวละ
จะสิเฮ็ดจั่งใด
ก็สิ
จับสองมือเอาบ่
อีพอแล้วว่าก็คนปั๊มหัวใจนี่ล่ะแม่มันก็เฮ็ด CPR เออ
เอาก็ไปบีบกลางเดียวแล้วเนาะเอาก็นอนบีบกลางเดียวข้างหนึงก็นอนบีบ
ติดหนึ่งมาแรงได้แน่นอนนม
พี่น้องจะต้องไปเบิ่งไว้บ่เบิ่งก็สิแซ่ติดตามเฟซของข่อยแซ่นะเฟซไปคักๆเลย
หนึ่งข้าง
ซื้อโทรศัพท์อีกเอามาเสีย ซื้ออีก 2 3 4 5 6 7 8 9 10แกงให้มันได้
เออ
แซ่เลยเบิ่ง เขาจะแซ่ให้มันได้เขาจะแซ่เขาจะเอานมข้างหนึ่ง
โอ้ยแต่ลิตนมึงเนาะโอ้ไปหมดแล้วเส้นหงิกเส้นงอไปหมดโอ้
โอ้แต่ละคลิปกูสิเป็น10 นาที20นาทีแล้วว่ะ
ขนาด ขนาดบ่ทันเฮ็ดอันนมไปล่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะพู้นน่ะ โอ้
เบิ่งเขาเบิ่งกัน
พู้นน่ะ พู้นน่ะ
พอเห็นสูทขาวมันไป
เออ
เจ้สูทมันงามงาม
บ่
สูทแบบนางเอกปล่อยเลยเด้
แต่คนเด้ แต่คนเด้ล่ะ
คนเด้
คนสวย
โอ้เข้ากันอยู่พอดีอยู่
บ่สีมันสิตัดสุดดอกคนกันแหล่ๆแหม
<laughs>
พูดสุดก็ขาวบัดนี้
มันเป็นสุดเขียวน้ำพอ
ไหนเหลืออีกสุดเขียวอีกอุ้ยขาด
พู้นน่ะ
ถ่ายรูปไว้วะนี่
เออ
ไม่ได้ถ่ายไว้
โอ้ยเนาะเสียดายเว้ย
ไปไต่ไหมดิ
แล้วถ่ายเสร็จโตเครื่องโตลง
ไปกินข้าวไสเราปั๊มบ่
แมนไปฮะ
ปั๊มแรกเนาะ
แมน
ปตท.แรก
พี่ใส่ละ
อ้าวก็อยู่หม้องมันอยู่นั่นตั่ว
พี่น้องอย่าลืมเด้อ พาชนะได้จะนำพี่น้องส่งไปกดแซ่บเบิ่งแล้วหลัง
ฮะ
บ่แล้วอีก
ติดหนึ่งมาแรกขนาดที่ได้น้องพี่น้องพี่น้องฟ้าทำบุญ
อืม เออ ช่วยทำบุญ
<laughs>
เออ
พี่น้องซอยเนี่ย
เดี๋ยวที่ให้เขากดหลายๆคืออยากได้นมแม่นบ่
แม่ พี่น้องพี่น้องหลายคนละ แล้วพี่น้องได้ติดหนึ่งมาแรงอีนี้เด้อ
กูเฮ็ดอีหลีให้ข้างหนึ่งเอา
เอาที่ละเอา
เอา
พี่น้อง
มึงกล้าเฮ็ดบ่
กล้าพ่อจะพ่อหายครั้งหนึ่งก็สิเฮ็ด
เออเอาถ้าติดหนึ่งมาแลงให้เลยข้างหนึ่ง
เอาที่ละ
ว้าว้า
อิหยัง
พ่อ
บ่ได้ว่าอยากอยู่อ่ะโอ้ก็เลย
เพลง แรกแค่น้องครั้งหนึ่ง
เออ
เพลงที่สองให้น้องครั้งหนึ่งวันนี้เฮ็ดรีแพ้เด้อพอรีแพ้เพลงที่สามเด้อ
เออ เออเออเออ
ว้า
มันบ่หนักบ่วะ
ฮะ
มันบ่หนัก เห็นไหมมันถือของ
เออ
ว่าจัดว่า ขางที่เฮ็ดมากะบ่ต้องถือของอะไรขางที่เฮ็ดขางบ่ได้เฮ็ดก็ถือของ
เฮ้ย
นักนมขางเดียวแม่นทำงานก็ไป
กัน
เฮ้ย
ยังสิ
มันก็สิบ่ย่างสิบ่ นักนมข้างหนึ่งแหม
มาก็เห็นน้ำเข้ามาถึงยางเจ็บหมี
โอ้
ยางมันถึงเนี่ย
โอ้
เป็นไงเจอดอกนี่ไปเป็นเลย
เขายางยังสิตัวเขายางยังสิมันไม่เกี่ยวกับทางหลัง
คันเฮ็ดหีมาเฮ็ดจั่งซี้บ่
โอ้โห
ไอ้ป๊อปแป๊มไปไสนี่
โอ้คลิปนี้ยาวเลยไปดอกคลิปนี้ยาวเติมอยู่
คือคนยางคือคนมาหลุกตกไหมพอเขาเห็นบ่
โอ้ยแต่ก็จบเป็นอย่างนั้นนะตาย
ไม่เห็นแต่ขาของแต่อย่างคือเรา
โอ้เสียดายนุ่มขางหนึ่งนั่นน่ะติดหนึ่งมาแรงเนาะ
เออเอามันได้เอามันได้
เออได้แน่นอนเขา
มันต้องได้ทีหนึ่งมาแล้ว
พี่น้องสลัดแน่สลัดนะดอ เข้าหมายรับเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ขาลอยแล้ว
เหยียบลมเติม
อุ้ยคุณนายลงจากรถแล้วนายตำรวจลงจากรถแล้ว คุณนาย
เอาคำดีใส่
เหมือนคุณนายลงตำรวจเลย
เนี่ยนะในสีขาวแม่
เออ
แต่ว่าสีเทาไอ้พอดีเขาไปแล้วของน้ำกันนั่งหัว
รถฮอตดีมีอยู่สองอย่างคือ
เออ
รถคุกกับรถห้องน้ำแค่นั้น
เออรถคุกกับของน้ำ
ป๊าดรถคุกขึ้นมาแต่เว้นแต่เขาว่า
คือว่าให้คักแต่
เฮ้ย
เออเดี๋ยวพี่น้องมาก
อืม
พี่
ไม่อยากคนเข้าของน้ำใช่ไหม
เอาคือว่าให้คักแต่เดี๋ยว
เขาไม่ของน้ำนะบอกใช่ไหม
รถคุกเลยนะ โอ้เอาพี่น้องฝากกดไลค์ติดตาม Subscribe
มื้อนี้เราไปไสเพิ่นบอกไปพักไสนี่
บ้านโคกกลาง
เมืองเนี่ย
ฮะ
บ้านโคกกลาง
ไม่เขาบอกในกลุ่มหรือยัง
เมืองเนี่ย
บอกว่าอะไร
ที่ว่าเอา20 นาที
โอ๊ยโอ๊ยใจเย็นใจเย็น ค
เออเอาจวดต่อก่อน
วันมันลงบ่ทันเด้ ควันมันลงบ่ทันควันมันตีกลับ บ่ได้มันลงบ้านงานเลย เลยมันลงบ้านงานเลย
โอ้ยเมื่อยเด้อเมื่อยหัว
พี่น้อง
โอ๊ยบ่แล้วอยู่
โอ้ยเจ็บหัว
นมอีนมข้างเดียวนี่
เออเอา
ก็ใจมันได้
ฮะ
แท็กซี่ซี่ป่ะ
12ซีซีเลย
บ่เขาเสีย 275
อุ้ย
275
200เท่าไหร่ก็
แม่โอ้ยมันน้อยโพด
หน่อยโพด
300 300
พอดีพอดีตัวพอดี
พอดีโต
เนาะ
สังผมนี่ทั้ง
เดี๋ยวสรุปแล้วนี่ไปศึกษามาแล้วบ่นี่ เขาเฮ็ดงานเป็นทีมอีหลีวะ
พอดีตัวพอดีตัวขับเมืองมาแล้วจับเมืองมาแล้วไหนแล้ว
พี่น้อง วันพี่น้องคนไหลก็แสบตีหนึ่งมาแรงนะพี่น้องเด้อแต่ตาเปิดอันขวดกันหลุดมาสั่นแล้วมันสิยั่งบ่
ยังแล้วเนาะ
พี่น้องสรุปแล้วเพิ่นยังอยู่แต่ว่าแต่ตีหนึ่งมาแรง
โอ้ย เอาละไปหัว
เพิ่นสิหายนมหลาข้างหนึงข้างห
เจ็บตัวมาแล้ว
ได้
โอ้เนาะ
นึงหลาก็สิเอาพี่น้องปีหน้าอีกเพลงหนึงเพื่อแต่ว่า
เดี๋ยว ติด <laughs> ติดหนึ่งมาแรงเนี่ยได้นมข้างหนึ่ง
เออ
แต่ว่าถามบ่พอก็ไปเอานมม้าแม่ลูกอ่อนมาใส่อีกข้างหนึ่ง
มันขยันตัวพอ
โอ้น้องไหน น้องไหนเจ้าเนี่ย
มันจังหลายเต่า เอานมมาแม่ลูกอ่อนมาใส่ทั้งข้างไหม
โอ้เรียกกันเลยเนาะโอ้
เออเลี้ยงกันเลย
มีตีไหมอีหลี
เออ
โอ้
ดีไหมวะเห็นปะ
สิบ่ได้บ่สิมาเมื่อยโดดทุกวันทุกวันขึ้นเลย้
โอ ยผู้นี้ว่าผู้ดูดโอ้ย
แต่ลูกขืนมาจับมาใบกับพ่อแม่สิจับอยู่
เออ
โอ้เมียหัวเอาล่ะโอ้
พูดน่ะ
เมื่อหัวอือ
หันใจบ่ทัน
อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่
เอาหม่องไหนครับ
บางโคกัง
ผมบ่รู้จักข้อมูล
บ้านโคก
บางโคกังบางโคกัง
บ้านโคกกลางตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาศ
บ้านโคกตำบลโคก
จังหวัดบุรีรัมย์
อ๋อโอเคจำได้แล้ว
อ้าวรถตำรวจไปแล้วครับ
หากินน้ำเพิ่นนี่นะ
รถตำรวจไปแล้วนะครับ
เอาพี่น้องพอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
โอ้
โอ้กูแลบ ตายอีกแล้วบัดนี้
นั่นน่ะ
ข้าเล่นโทรศัพท์อยู่
เลารัดเข็มขัดให้อั่น
สิบอกมันเตรียมมาแล้วมันสิยืมหัวให้คนแชร์หลายๆ
เลาคาดเบลต์ให้อั่น สัตว์เลี้ยงเลาอยู่
ฮะ
เนี่ย
เลาคาดเบลต์เลา ให้จิหล่อเลา เลาเลี้ยงจิหล่อตั่ว
ถึงจีรอ
เออ
คนยังอย่างจีรอ
ย้านเกิ ดอุบัติเหตุเลาเลี้ยงจิหล่อ
สิบอกให้ฮอดดีกดไลค์กดแชร์เพลงภาษาได้เจดับหลายๆซอยกันได้ห้องถึงซอยกันเบิดวงนี่ซอยกัน
อืม เออ
สิประกาศบอกมันใส่ไม้มาแล้วซอยกันสิได้นอกขางนึง
เออ โพสต์เลยจักหน่อยนั่น
อือ
หนู
นี่ไหมตอนออกร้องเพลงนั่นฝากพี่น้องกดไลค์ตอนเขาโซโล่ก็ว่าไปตัวโอ้ยสลัดเฮ็ด
พวก เออ
บ่บ่ได้กินดอกพอหลอดเอาไปกินเบิด
ตัว
เออ
เป็นหยัง
เราบอกใช่มัน
แล้วบ่เว้นช่องว่าง
จะสิบายอ่ะสิจนตีมาจบเราบ่ชอบคือกันเด้อ
เออ
เออ
บ่จบของกระทาบายอยู่ บ่จบแล้วเสือจะมันตีลงเขาก็ยังจบเลย
ตอนกลางเมโซโล่กลางเม
หลายคนไม่พอ
กูก็เพิ่งรู้จัก
โอ้ยอย่ามาอายหยังโอ้ นำโชคแหม นอนแล้วขึ้นนอนแล้วนำโชคอุ้ย
มื้อนี้ก็บ่ไปหามื้อนี้น้ำโชคก็บ่มาหามื้อนี้
โอ้ยเขาระดับอินเตอร์แล้วเขาบ่ไป
จอบ
ฮะ
จอบยางมาสองเทียแล้วบ่เห็นคนน่ะ
โอ้
เพราะท่านไล่กันนะ
โอ้ยนำโชคแหม
อะไร เอ้า สรุปแล้วจักบาทมันมาเลยล่ะ
301,000
โอ้301,000 310,000วิสุดยอดสุดยอด
พ่อมือใดครับพ่อมือใด
310,000 มื้ออื่น
มือ
พ้องมื้ออื่น
ถ่ายคลิปทันบ่เนาะ
ทันล่ะเนาะ
เอาบรรยากาศเอาดีกว่า
มื้ออื่นเป็นมื้อ
นั่นควบคุมสติ
สันวันดี
ตั้งมั่นในศีลในธรรมเออนั่นล่ะ
แหม
อย่างเที่ยง
โอ้นักดนตรีก็เป็นแฮง
อะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ